พอเพียงกับปักเป้านี่ยังไงเนี่ย นัดติวหนังสือแล้วก็ไม่มา ระวังสอบตกแล้วจะหนาว
เอาน่าเขาอาจจะติดธุระกันก็ได้นะ
นักเรียนที่ไหนติดธุระ
ธุรกิจไง
ธุรกิจอะไรของนายฮะ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย
แน่แน่ขายดีจริงๆ
มะนาวโซดาฆ่ามะเร็งได้
ฆ่าได้จริงป่ะ
จริงก็บ้าแล้วไปโง่เชื่อทำไมเรา
มะนาวโซดาเนี่ยฆ่ามะเร็งได้จริงๆนะดีกว่าไปทำคีโมเป็นหมื่นเท่าอีก
เหรอ นี่หยุดเลิกขายเดี๋ยวนี้ปักเป้าพอเพียงด้วยมะนาวโซดาที่ไหนเขาฆ่ามะเร็งได้ฮะ
มันฆ่าได้จริงๆนะใน Facebook เนี่ยเขาแชร์กันเยอะแยะไม่เคยเห็นยังไง
เออนี่ถ้าไม่รู้เรื่องเนี่ย ก็ไม่ต้องยุ่งได้ไหมขอร้องล่ะนะ ไหว้ละ ต่อไปนี้นะโลกของเราก็จะไม่มีโรคมะเร็งอีกต่อไปเอ้ย
นี่จะไม่ยอมเลิกขายกันดีๆใช่ไหม ได้ ได้เลยอ่ะ
เฮ้ย
เหมาเหมา
จะเหมาก็ไม่บอกเอ้ยดีมากน้องเก่งช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนเนี่ยนะก็เออสอง
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เฮ้ย
มันนี่
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยขโมยเนี่ย เฮ้ยแกก็ขโมย
ฉันเปล่านะ
ไอ้ผู้บ้า
ไอ้ไอ้ไอ้ผู้บ้าเนี่ยมันของขายของฉันนะเว้ยโอ้ย ตายแล้วเอาไปหมดเลย
โอ้ย เหนื่อย
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยไอ้พวกขี้ขโมยของของฉัน
ทำแบบนี้ทำไมเนี่ยน้ำขิง
พวกนายไม่รู้ตัวกันเลยหรือไงว่ากำลังหลอกเพื่อนๆอยู่อะ น้ำมะนาวโซดาเนี่ยมันรักษามะเร็งไม่ได้ โอ้ย
โอ้ยรู้ได้ยังไงอะน้ำขิงอย่ามามั่วได้ไหม
นี่ หาข้อมูลหน่อยเดี๋ยวก็รู้แล้ว เพราะมันก็ยังไม่มีงานวิจัยออกมา
นี่มังกรที่มันไม่มีงานวิจัยออกมาก็เพราะว่าไอ้พวกหมอหมอเนี่ย ปิดบังพวกเราไว้ไงล่ะ นายคิดดูนะถ้าเกิดว่าเกิดว่าชาวบ้านเขารู้กันว่าไอ้น้ำมะนาวโซดาเนี่ยรักษามะเร็งได้อย่างนี้จะมีใครไปเข้าโรงพยาบาล ยาก็ขายไม่ได้ โรงพยาบาลก็เจ๊งดิ
โอ้โห
นี่ก็แปลว่า หมอทุกคนบนโลกนี้ก็คือคนเลวดิ
โอ้
นี่มังกร นายไม่เข้าใจเลยไงมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์เขาถึงไม่เปิดเผยไงว่าสมุนไพรไทยเนี่ยรักษามะเร็งได้
แต่นี่มันมะนาวโซดานะไอโซดาเนี่ยมันใช่สมุนไพรที่ไหนฮะงั้นอย่างนี้คนผลิตโซดาก็ได้ผลประโยชน์อะสิ
โอ้ย
ก็ถ้ามันรักษามะเร็งได้อะก็ไม่เห็นเป็นไรนี่
แต่มะนาวโซดามันรักษามะเร็งไม่ได้
พอเหอะน้ำขิง ยังไงเธอก็พิสูจน์ไม่ได้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงแต่ฉันกับปักเป้าเนี่ยเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริง
พวกนายรู้จักคนที่ค้นพบสูตรนี้ไหมล่ะ ฉันจะได้เสนอชื่อรับรางวัลโนเบลอะ
โอ้ยเนี่ยไอ้รางวัลดัมบงดัมเบลอะไรเนี่ยฉันไม่สนใจหรอกนะ ไอ้เรื่องเนี้ยคุยกันสิบปี พวกนายก็ไม่เชื่อฉันหรอกว่าน้ำมะนาวโซดาเนี่ยมันช่วยรักษาโรคมะเร็งได้จริงๆ
เอางี้ ฉันเนี่ย จะเป็นคนพิสูจน์ให้เอง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเออ
ปู่ฉันเป็นมะเร็งตายอ่ะกินกันไว้ก็ไม่เห็นจะเสียหายนี่
อ่านี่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 มันต้องอย่างนี้นี่ หมดขวดไปเลย รักษาโรคอื่นด้วยไง
จริงอ่ะ
เออ
นี่ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าพวกนั้นเนี่ยมัวแต่สนใจเรื่องอีน้ำมะนาวโซดาฆ่ามะเร็งอะไรมากกว่าเรื่องสอบซะอีกอะ
นั่นน่ะดิ งมงายมากกว่า แล้วเดี๋ยวก็สอบตกอีกแล้วอาจารย์ก็ต้องนั่งเอาอันเก่ามานั่งสอนใหม่ แล้วผมก็ต้องมานั่งฟังอะไรซ้ำซาก
จะทำยังไงได้อะเห็นอะไรฟังอะไรก็เชื่อหมดอะ
นี้ก็ต้องให้เจอกับตัวจังๆรับรองเข็ด
งั้นพวกเราก็ทำให้เข็ดซะสิ
เฮ้ยพวกเราดูดูดูนี่ ดูดิ นี่ ใน เฟซบุ๊ก เนี่ยแชร์กันเพียบเลยนะว่าโรงเรียนของเรามีหินมหัศจรรย์ผุดขึ้นมาจากดิน หินมหัศจรรย์มีชื่อว่า หลอดหินแห่งปัญญาถ้าบูชาแล้วจะสอบผ่าน หมายเหตุ หลังบูชาหลอดหินต้องอ่านหนังสือให้จบเล่มแล้วจะสอบผ่าน แต่ถ้าอ่านไม่จบท่านหลอดจะสาปให้สอบตกตลอดชีวิต
ใครแต่งนิทานเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยภูผา พี่เชื่ออย่าลบหลู่นะเว้ย
งั้นพวกเราไปดูกันไหมว่าหลอดหินเนี่ยมีจริงหรือเปล่า
ไป
ขอให้สอบผ่านด้วยเถิด
โอ้ย
สาธุ
ลบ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 เลย
เฮ้ย มันผุดขึ้นมาได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พูดจาอย่างนี้ได้ไงพูดมันเหมือนได้ไหนเล่า เออ
โอ้ เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยพอเพียง โอเคปะเนี่ย
อ้าวอ้าวนี่ อาการอย่างนี้เนี่ยโดนของโดนสาปพูดจาลบหลู่
นี่ เมื่อเช้ากินข้าวเช้ามาหรือเปล่า
ยังอ่ะ
ยังไงก็ตามแกห้ามลบหลู่นะเว้ย นี่คือท่านหลอดหินแห่งปัญญา ท่านหลอดหินแห่งปัญญาครับ เทอมเนี้ยขอให้ลูกช้างสอบได้ด้วยเธอสาธุ
เอ่อทุกคนคือฉันไม่ได้ลบหลู่นะ แต่พวกนายไม่สงสัยเหรอว่าจะมีคนเอาไอ้หินเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้
ฉันรู้ว่าใครเป็นคนเอามาวาง
ใคร
ก็เทวดาไงก้อนหินมหัศจรรย์เงี้ยคนที่ไหนจะเอามาวางได้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ใช่
สาธุ ขออะไรขอเลยขอเลยขอให้ตอบได้ขอ